สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสินค้าเข้ามาใหม่ลูกค้า สั่งซื้อไว้นะครับ ตู้กีตาร์บัณฑิตหนึ่งหนึ่งสองรุ่น รุ่นนี้ก็หายากมากเลยครับ ลูกค้าก็ ไปดูที่ YouTube ทางร้านมาก็สั่งไว้นะครับว่าให้หาให้หน่อยก็ทดสอบความเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้ก็เป็น ตู้ที่เลียนเสียง หลอดนะครับเป็น TransTube นะครับ ลองเสียง clean ดูก่อนนะครับทดสอบความเรียบร้อยก่อนที่จะห่อส่งนะครับ ลองเสียงแตกดูครับ เสียงรีเวิร์บก็ หวานๆเลยนะครับหวานฉ่ำเลย สภาพดี ครับ อ่าโอเคทีนี้เราก็เสร็จแล้วก็พร้อมที่จะห่อส่งเลยนะครับลูกค้าท่านใดสนใจก็ สั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ